เมื่อม่านปิดลง ชีวิตหลังงานศพ เมื่อเสียงสวดสุดท้ายจบลง เปลวไฟเผาผลาญเศษเสี้ยวแห่งความทรงจำ ผู้คนเริ่มทยอยกลับบ้าน ชีวิตของทุกคนดำเนินต่อไปตามปกติ แต่สำหรับผู้ที่จากไป เรื่องราวทั้งหมดได้ถึงบทอวสานแล้ว ไม่มีโอกาสได้แก้ไขสิ่งที่ค้างคา ไม่มีเวลาพอที่จะบอกรักใครเพิ่ม และไม่มีทางย้อนกลับมาเลือกเส้นทางใหม่ได้อีกแล้ว ในวันงานศพเรามักเห็นน้ำตา เห็นคำไว้อาลัย และบางครั้งก็ได้ยินคำพูดที่ถูกเก็บงำมานาน แต่เมื่อเวลาผ่านไปเพียงไม่กี่วันหรือไม่กี่เดือน ความโศกเศร้าของคนรอบข้างก็ค่อยๆจางลง ชีวิตของพวกเขาต้องเดินต่อ แม้จะมีบาดแผลของความคิดถึงอยู่ในใจ แต่โลกใบนี้ไม่เคยหยุดหมุนเพื่อใคร แล้วอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากเราจากไป สิ่งที่ยังเหลืออยู่ไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทอง เพราะสุดท้ายมันจะถูกแบ่งสรร ถูกใช้หรือถูกลืม แต่สิ่งที่ยังอยู่ในความทรงจำคือคำพูดและการกระทำของเราในบางช่วงที่ยังมีลมหายใจ บางคนถูกจดจำด้วยรอยยิ้ม ด้วยความเมตตา ด้วยสิ่งดีๆที่เคยทำไว้ให้คนอื่น ขณะที่บางคนถูกจดจำด้วยความขมขื่น ด้วยสิ่งที่พูดและกระทำโดยไม่คิดถึงหัวใจของผู้อื่น ไม่ว่าเราจะเป็นแบบไหน ผลลัพธ์สุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับทางที่เราเลือกเดินตั้งแต่วันที่ยังมีชีวิต ดังนั้นก่อนที่วันสุดท้ายของเราจะมาถึง เราควรใช้ชีวิตอย่างไรให้มีความหมาย เราได้ใช้เวลาพอหรือยังกับคนที่รัก ได้พูดในสิ่งที่ควรพูดหรือยัง ได้ทำดีต่อผู้อื่นมากพอหรือเปล่า เพราะเมื่อม่านชีวิตปิดลง เราจะไม่มีโอกาสแก้ไขอะไรได้อีกเลย